สวัสดีครับ ผมและฟิล์มเมียหน่ายนะครับ วันนี้ก็มีคันเบ็ดมา นำเสนอให้นะนะอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคัน bigbang นะฮะ เป็นคัน bigbang นะครับ เป็นคัน ultralight นะครับผม เวทสี่สิบนะครับ เวทสี่ขีดสิบนะครับ ไกด์เป็นไกด์ฟูจินะครับผม ไกด์ฟูจินะครับทั้งชุดเลยนะครับผม ไกด์ฟูจิทั้งชุดแล้วก็เป็น blank กราไฟ X Cross นะครับ เอ็กซ์ สี่ ทั้งคันนะครับผม ตัวนี้เป็นคันเจ็ดฟุตสาม ต่อโคนนะครับ เป็นคันสปินนิ่งนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นคัน กราไฟนะครับ นี่ฮะ ดูลายนะครับ เป็นลาย X Cross นะครับผม อ่ะ โทษนะครับ เป็นลาย X Cross นะครับ ทั้งคันนะครับผม เหมาะสำหรับตกปลากระสูบ ปลาช่อน ปลากระพงนะครับ หรือว่าตกปลาหมึกนะครับผม ตกได้นะครับ ตกชายฝั่งได้นะครับ ตัวนี้เป็นเจ็ด เจ็ดฟุตสามต่อโคนนะครับ อ่ะ ผมจะให้ดูนะครับ เป็นต่อโคนนี่นะครับ นะครับผม นะครับ แบงค์ค่อนข้างหนานะครับ อ่า นะครับผม เดี๋ยวมาดูเซนส์กันนะครับ อ่ะฝนจะไปจับมาให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในการโค้งคันนะครับผม อ่ะฝนงัดเลยครับงัดเลยครับเลย อ่า
อ่า
นี่นะครับผม โค้งสวยนะครับ นะครับผม อ่า นะครับ เหมาะสำหรับตีกระสูบฝูงบ้างนะครับ ตัวนี้ครับ ตีโคตรไกลครับ กระสูบฝูงนี่ครับโอ้โห ตีไกลมากนะครับ เพราะว่าปลายคันค่อนข้างที่จะดีดดีนะครับ ปลายคันดีดดีมากนะครับ เหมาะสำหรับเหยื่อประมาณสัก สองกรัมขึ้นไปนะครับ ดูปลายคันนะครับนี่ฮะ นี่นะครับผม ดูปลายคันนะครับ ปลายคัน ปลายคัน ค่อนข้างจะดีดดีนะครับ นะครับผม คันสวยครับ ตัวนี้มีสอง สองสีนะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ น้ำเงินกับแดงนะครับ อ่า ทรงสวยนะครับ ทรงสวย นะครับ แต่ตัวนี้ผมแนะนำเหมาะกับกระสูบมากนะครับ กระสูบฝูงนะครับ เพราะว่า ปลายคันมันค่อนข้างดีดแล้วก็ตีไกลนะครับ เหมาะสำหรับสายไม่เกิน พี หนึ่ง นะครับ ถ้าแปดปอนด์จะดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ็ดฟุตสามต่อโคนนะครับ ตัวนี้เสนอราคาอยู่คันละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับผม อ่า นะครับนะครับ อ่า ผมดูดูลายคันหน่อยแล้ว อ่า นะครับ ดูลายคันนะครับ อ่า ดูลายคันนะครับ นะครับผมอ่า นะครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นไกด์ฟูจิ ไกด์ฟูจิเคไกด์ทั้งชุดนะครับผม สวยงามนะครับ โอเคครับนะท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับหรือว่าโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก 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 เจ็ด สี่ เก้า นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับคันละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับผมส่งด่วนนะครับผม อ่าเป็นแบรนด์ Akira bigbang นะครับ เวท สี่สิบ นะครับ สปินนิ่ง หกจุดสาม ต่อโคนนะครับผมโอเคครับสนใจก็สอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ